รักสามีฝรั่งอย่างดีเหมือนเดิม ว่าที่คุณแม่ไอซ์อภิษฎา โชว์หุ่นอุ้มท้องห้าเดือน นิ้วนางมีแหวนเพชรเม็ดโตวงเดิม หลังจากที่นักแสดงและพิธีกรสาวสวยไอซ์อภิษฎา ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก กับแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศสที่มีอายุมากกว่า สี่ ปี และตอนนี้ยังคงปิดไว้ ท่ามกลางเพื่อนพ้องหลายคน และแฟนคลับที่ต่างร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามก่อนหน้านี้ไอซ์อภิษฎาก็ได้อัปเดตเทรนด์แฟชั่นชุดคลุมท้องสวยๆ ตามสไตล์ของตัวเอง ลุคนี้ว่าที่คุณแม่น่ารักสดใสมากๆ แถมมองเผินๆ ไม่ทันได้สังเกตก็แทบลืมไปเลยว่าตอนนี้มีทายาทตัวน้อยๆ อายุครรภ์ก้าวเข้าสู่เดือนที่ห้า กำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่นั้น งานนี้แฟนๆเข้ามากดไลค์กันอย่างมากมาย พร้อมคอมเมนต์ทายเพศลูกคนแรกของไอซ์อภิษฎากันอย่างรัวๆ ส่วนใหญ่อาจจะเดาว่าเป็นลูกสาว เนื่องจากว่าที่คุณแม่ดูสวยอิ่มเอิบมีน้ำมีนวลมากๆ ไม่เพียงเท่านั้น หลายคนยังโฟกัสไปที่แหวนเพชรเม็ดโต แหวนแต่งงานวงเดิมที่นิ้วนางข้างซ้าย การันตีว่ารักยังหวานเหมือนเดิม รักกันดีไม่มีเปลี่ยนจ้า